คลิปนี้ก็พามาส่องเบิ่งนาอีกรอบนะครับ ก็คือ มาสำรวจเบิ่งว่ามัน พอสิหว่านปุ๋ยรอบแรกไปนะครับ ก็คือ ปกติการทำนาในส่วนของ ทางบ้านผมนี่จะหว่านปุ๋ยสองรอบนะครับ ก็คือ หว่านในต้นข้าวยืดแล้วก็ รอบที่สองก็จะเป็นหว่านเอาหมากเอาฮวงเพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ ก็ รอบแรกนี่ก็สิข้าวก็สิประมาณนี้แหละก็เริ่มสิพอหว่านกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาย่างซอมเบิ่งแล้วมันต้องฉีดยาหญ้าขี้อ้นซะก่อนนะครับหญ้าขี้อ้นมันรกหลาย ก็ มันก็ ท่งนี้ผมก็บ่แม่นว่าเอาไว้ถ้ากินดอกหวาแต่ว่า ผมมัน ท่งนี้เอาไว้ถ้าค่า เอาไปขายนะครับค่ารถไถรถเกี่ยวเนาะ ก็ ปีนี้ก็รู้สึกว่าหว่านได้พอดีอยู่ดอกเพราะว่า หว่าน ผมเป็นคนหว่านถี่อยู่แล้วนะครับ ก็เพราะว่าทุกๆปีมันสิผมสิหว่านหัวปีแล้วมันก็สิแล้งหัด แมงอีซ้อนกินนะครับแต่ว่าปีนี้หั้น <coughs> รู้สึกว่ามัน <coughs> ฝนมาไวนะครับ มันก็เลย รู้สึกว่ามันเกิดดีครับเกิด มันก็เลยรู้สึกว่ามันถี่จักหน่อยนะครับ ทุกปีก็บ่ เป็นจั่งซี้ดอกนะครับ ร่องกลางนี่ก็จะเป็นห่างนะครับ ก็สรุปแล้วก็คงสิ ต้อง ฉีดยาขี้อ้นซะก่อนนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ยินเสียงประกาศเพิ่นมื้ออื่นก็สิเป็นเข้าพรรษาแล้วครับ ส่วนมากทุกๆปีผมก็สิหว่านอยู่ประมาณนี้ล่ะ หว่านอยู่ช่วงเข้าพรรษานี่ล่ะรอบแรกนะครับ รอบสองก็สิประมาณออกพรรษานะครับสิอยู่ประมาณหว่างนี้ ตอนนี้ก็น้ำรู้สึกว่าน้ำพอหว่านได้อยู่นะครับแต่ว่า คงต้องสิฉีดยาหญ้าขี้อ้นซะก่อนเพราะว่ามัน ถึงเราสิบ่ได้กินก็ เอาไปขายก็เขาก็ติอยู่เดะครับ ติว่ามันนั่น ผสมหลายคือเก่ามันล่ะครับ ก็เลยต้อง กำจัดไอ้ หญ้าขี้อ้นซะก่อนนะครับ ที่เห็นเป็นคลองอุลูดอีหลีดกองพะว้อพะแว้นั่นก็คือ เป็นขี้กองขี้ควายนะครับกองขี้ควายเก่านะครับ แต่ที่เป็นร่อนนี่ก็คือว่าเราไถกลบต่อเฟืองนะครับ บังเอิญปีนี้น้ำมาไวเฟียงมันก็เลยเปื่อยเนาะ มันก็เลยกลายเป็นปุ๋ยไป ก็คือถ้าเราใส่ฝุ่นนี่ก็ได้นี่ดีโพดนะครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรา ก็ดีสำหรับบางปีคือกันนะครับ บางปีที่มันแล้งก็บ่ค่อยปานใดดอกนะครับ มันปีน้ำมาแช่ดีๆจั่งซี้ก็ไคแหน่ ร่องกลางจั่งซี้ก็สิ ที่เห็นก็คือมันเป็นการเบิกไอ้ช่วงร่องกลางของไถไหมครับ ตรงนี้มันก็สิบ่ค่อยมีเฟียงมีหยัง มันก็เลยเป็นฮู้ว่ามันบ่ค่อยขึ้นคือหมู่ปานใดนะครับ ตัวอย่างนี้ก็สิเห็นได้ชัดเลยว่ามัน พวกหญ้า พวกเฟือง พวกฝุ่นจั่งซี้ มันมีข้อแตกต่างกันหลายนะครับ หว่านปุ๋ยก็สิขึ้นมาแหน่คือกันล่ะ เขียว เขียวมาแหน่ แต่ว่าก็ความคงทนอยู่โดนสิบ่คือฝุ่นนะครับ